วิธีการแอบเล่น Facebook โดยไม่ให้เพื่อนๆเห็น มาดูเลยครับ มีวิธีการ ไม่ให้เพื่อนๆเห็นยังไง แตะไปที่ขีด3ขีดหรือบางเครื่องก็จะเป็นโลโก้ Facebook ครับมุมขวาบน ตามลูกศรชี้อยู่นี่เลย แตะเข้าไป จากนั้นเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ ไปอยู่ตรงที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะเข้าไป จากนั้นเลือกไปที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง แตะการตั้งค่า แล้วก็เลื่อนไปที่ สถานะกำลังใช้งาน สถานะกำลังใช้งาน แตะเข้าไป จากนั้น ก็เลื่อนแถบสีน้ำเงินให้เป็นปิดครับ ปิด ปิดสถานะที่กำลังใช้งานอยู่ใช่หรือไม่ แต่คำว่าปิดครับ เรียบร้อยครับ เป็นการปิด ไม่ให้เพื่อนๆรู้ว่าเราเล่น Facebook อยู่นะครับ แตะออกมา แต่มาเรื่อย แต่ยังไม่เสร็จนะครับ มาดูที่ Messenger ครับ เข้า Messenger จากนั้นแตะไปที่โลโก้ของเรามุมซ้ายข้างบนครับ แตะเข้าไป เลือกไปที่ สถานะกำลังใช้งาน แตะเข้าไป จากนั้นก็แตะสถานะการใช้งาน ให้ปิดนะครับ เลื่อนแถบสีน้ำเงินให้ปิด จากนั้นปิดสถานะที่กำลังใช้งานอยู่ใช่หรือไม่ แตะคำว่าปิดครับ เรียบร้อยครับ แตะมาครับ เรียบร้อยครับ เราจะสามารถเล่น Facebook หรือว่าเล่น Messenger โดยไม่ให้ เพื่อนๆหรือว่าคนที่ เป็นเพื่อนของเรา ไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเรากำลังเล่น Facebook หรือว่าเล่น Messenger อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ